ถ้าคุณคือคนหนึ่งที่ทานวิตามินแล้วก็อาหารเสริมเป็นประจำ คุณห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะคะสำหรับหลายๆคนนะที่มีความเชื่อว่าในกลุ่มของวิตามินอาหารเสริม ยิ่งทานเยอะยิ่งดี ยิ่งบำรุงสุขภาพ ยิ่งทำให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ให้ระมัดระวังนะความเชื่อนี้เนี่ยอาจจะทำร้ายสุขภาพของคุณแบบเงียบๆนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์จะมาเปิดเผย 8 วิตามินนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยทานเยอะจนเกินไปทานผิดวิธี แทนที่จะได้ประโยชน์อาจทำให้เกิดโทษกับร่างกายในระยะยาวได้คำเตือนอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้เพราะชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะขึ้นอยู่กับข้อมูลที่คุณกำลังจะได้รับนะต่อไปนี้นะคะ ตามไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่าวิตามินเนี่ยมีความสำคัญนะคะ แต่ร่างกายของเราเนี่ยต้องการในปริมาณที่จำกัดโดยเฉพาะวิตามินที่ละลายในไขมันนะคะ อย่างเช่นวิตามิน A D E K นะคะ ซึ่งวิตามินเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะสะสมในร่างกายเนี่ยเยอะมากๆนะคะ จนถ้าหากว่ามากเกินขนาดมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดพิษได้นะคะ และจะมีความเสี่ยงมากๆในกลุ่มคนที่มีปัญหาไตวายเรื้อรังนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยมีปัญหาไตวายเรื้อรัง การกำจัดออกของวิตามินที่มากจนเกินไปเนี่ยทำได้น้อย ยิ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดพิษจากวิตามินเหล่านี้ได้ เรามาเริ่มกันเลยกับวิตามินชนิดที่1นะคะที่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะ มากไปอาจจะอันตรายต่อร่างกายได้ก็คือวิตามิน A นั่นเอง ถ้าหากว่าเราเนี่ยได้รับวิตามิน A มากเกินไป โดยเฉพาะในรูปของอาหารเสริมนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะเกิดการสะสมที่ตับนะคะ จนเกิดปัญหาตับเป็นพิษได้ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน ปวดหัวรุนแรงนะคะ และวิตามิน A เนี่ยจะอันตรายมากๆสำหรับผู้หญิงมีครรภ์นะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ทารกในครรภ์เนี่ยมีปัญหาพิการตั้งแต่กำเนิดได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครจะทานวิตามิน A นะคะ ต้องภายใต้คำแนะนำของแพทย์และเภสัชกรนะคะ และมาถึงวิตามินตัวที่2นะก็คือวิตามินดีนั่นเอง หลายๆคนมองว่าวิตามินดีเนี่ยคือวิตามินพื้นฐานที่เราควรทานนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถได้รับวิตามินดีจากแสงแดดนะคะ โดยการพาตัวเองเนี่ยไปโดนแดดในตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นสักประมาณ 15-20 นาทีนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถที่จะสังเคราะห์วิตามินดีจากแสงแดดได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาว่าไม่ค่อยได้มีเวลาพาตัวเองไปโดนแดด ก็อาจจะทานวิตามินดีเสริมได้ แต่ปัญหาก็คือถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ได้ขาดวิตามินดี การทานวิตามินดีเสริมเนี่ยก็อาจจะทำให้เราได้รับวิตามินดีที่เยอะจนเกินไปนะคะ ซึ่งสิ่งที่จะตามมานะคะก็คือเกิดการดูดซึมแคลเซียมที่มากจนเกินไป จนทำให้แคลเซียมเนี่ยอาจจะไปตกตะกอนเป็นผลึกนิ่วนะคะ เกิดนิ่วในไตได้ หรืออาจจะเกิดแคลเซียมบริเวณหลอดเลือด หรือเรียกว่า calcification ทำให้หลอดเลือดเนี่ยเกิดการอุดตันได้ เพราะฉะนั้นวิตามินดีก็คือวิตามินอีกตัวหนึ่งที่ถ้าหากว่าบริโภคเยอะจนเกินไป หรือว่าบริโภคทั้งที่เราไม่ได้ขาดเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้ในระยะยาวนะคะ และวิตามินตัวที่3นะคะที่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะมากไปอันตรายต่อร่างกายเช่นเดียวกันก็คือวิตามิน E นั่นเองวิตามิน E เนี่ยโดดเด่นในเรื่องของผมสวยแล้วก็ผิวสวยนะคะแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภควิตามิน E มากจนเกินไปนะคะวิตามิน E มีฤทธิ์ในเรื่องของการละลายลิ่มเลือดนะคะโดยเฉพาะถ้าหากว่าใครที่กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่ไม่ว่าจะเป็นแอสไพรินวาฟารินพีทาวโคพิโดเกลนะคะในกลุ่มนี้จะยิ่งทำให้เลือดออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการทานวิตามิน E ต้องทานแบบมีข้อบ่งชี้และถ้าหากว่าคุณกำลังทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่ต้องทานด้วยความระมัดระวังและภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ และตัวที่4ก็คือธาตุเหล็กนะคะธาตุเหล็กเนี่ยจะเป็นวัตถุดิบในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะเรานิยมให้คนไข้เนี่ยกินธาตุเหล็กในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจางแต่ถ้าหากว่าคุณคือคนปกติที่ไม่ได้ขาดธาตุเหล็กและไม่ได้มีปัญหาเรื่องโลหิตจางนะคะการกินธาตุเหล็กเสริมเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะเหล็กเกินนะคะซึ่งเหล็กที่เกินมาเนี่ยมันจะไปสะสมที่ตับไปสะสมที่ตับอ่อนอาจจะเกิดอันตรายในระยะยาวได้เพราะฉะนั้นยาเสริมธาตุเหล็กเนี่ยไม่แนะนำให้ซื้อทานเองเด็ดขาดนะคะต้องมีข้อบ่งชี้หรือว่าใช้ภายใต้คำสั่งแพทย์หรือว่าคำแนะนำของเภสัชกรเท่านั้นนะคะ และมาถึงตัวที่5นะคะก็คือสังกะสีหรือว่าซิงค์นั่นเองก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการลดการเกิดสิวและเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภคซิงค์มากจนเกินไปเนี่ยมันจะไปส่งผลทำให้การดูดซึม copper หรือว่าทองแดงของร่างกายเนี่ยทำได้น้อยนะคะซิงค์เยอะจนเกินไปทำให้การดูดซึมทองแดงน้อยลงจนทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ระบบประสาทของเราเนี่ยผิดปกติไปนะคะอาจจะทำให้มีอาการมึนงงหรือว่าความจำต่างๆเนี่ยลดลงนะเพราะฉะนั้นซิงค์คืออีกตัวหนึ่งที่ต้องบริโภคด้วยความระมัดระวังนะคะ และมาถึงวิตามินชนิดที่6นะคะก็คือวิตามิน B6 นั่นเองหลายๆคนอาจจะมองว่าวิตามิน B6 เนี่ยค่อนข้างจะปลอดภัยถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ติดต่อกันนานๆเพราะว่าเขาเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำถ้าหากว่าเราเนี่ยกินมากเกินไปเนี่ยไตก็จะขับออกเองแต่มันอาจจะมีอันตรายเนี่ยซ่อนอยู่นะคะก็คือมีรายงานว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภควิตามิน B6 มากจนเกินไปนะคะจะทำให้เกิดปัญหาความผิดปกติของระบบประสาทส่วนปลายนะอาจจะไม่ได้แค่ทำให้เรามีปัญหาในเรื่องของปวดหัวเวียนหัวมึนหัวนะคะอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องชาปลายมือปลายเท้าหรือบางรายงานเนี่ยบอกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงชั่วคราวได้นะคะเพราะฉะนั้นการกินวิตามิน B6 นะคะไม่เยอะจนเกินไปและภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือว่าเภสัชกรเช่นกันนะคะ และมาถึงอันที่7นะคะคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยทานนะคะก็คือวิตามินซีนั่นเองในวิตามินซีเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของผิวพรรณนะคะทำให้ผิวพรรณเนี่ยสดใสไม่หมองคล้ำรวมไปถึงเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยบริโภควิตามินซีที่มากจนเกินไปนะคะปริมาณที่แนะนำก็คือวันหนึ่งเนี่ยไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมนะคะถ้าบริโภคมากไปกว่านี้เนี่ยอันนี้ต้องภายใต้คำสั่งแพทย์เท่านั้นนะคะและถ้าหากว่าเราเนี่ยกินวิตามินซีมากจนเกินไปสิ่งที่อาจจะตามมานะคะก็คือวิตามินซีจะกลายเป็นออกซาเลตในร่างกายและไปจับกับแคลเซียมจนไปตกตะกอนทำให้เกิดนิ่วในไตได้นะคะดังนั้นคนที่ทานวิตามินซีเนี่ยถึงมีคำแนะนำเสมอว่า ให้ดื่มน้ำตามเยอะๆนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดนิ่วในไต และสุดท้ายตัวที่ 8 นะคะ ก็คือแคลเซียมนั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะทานแคลเซียมนะ เพราะว่ามีความเชื่อว่าสามารถที่จะช่วยทำให้กระดูกแข็งแรง ป้องกันกระดูกบางกระดูกพรุนได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยทานแคลเซียมเยอะจนเกินไป หรือเราทานแคลเซียมในกรณีที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่ได้ขาดแคลเซียมนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะทำให้แคลเซียมในร่างกายของเราเนี่ยสูงผิดปกตินะคะ จนเกิดการจับตัวของแคลเซียมในบริเวณที่เกิดอันตรายได้ อย่างเช่นแคลเซียมที่ไปจับผลึกกันอยู่บริเวณไตก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในไต หรือแคลเซียมที่ไปเกาะตัวอยู่ที่บริเวณหลอดเลือด โดยเฉพาะหลอดเลือดหัวใจนะคะ อันนี้เนี่ยอันตรายมากๆ เสี่ยงที่จะทำให้เกิดปัญหาหัวใจขาดเลือดได้นะคะ เพราะฉะนั้นการบริโภคแคลเซียมก็ต้องบริโภคในปริมาณที่จำกัดนะคะ และภายใต้คำแนะนำของแพทย์หรือเภสัชกรเช่นเดียวกันก็ครบไปแล้วนะคะกับ 8 วิตามินนะที่อยากให้พวกเราเนี่ยบริโภคด้วยความระมัดระวังนะคะ มากเกินไปไม่ใช่ว่าจะดีแต่จะเสี่ยงต่ออันตรายต่อสุขภาพในระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นบริโภคด้วยความระมัดระวังและภายใต้คำแนะนำของแพทย์แล้วก็เภสัชกรอย่างใกล้ชิดนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรบ้างอันที่1นะคะก็คือวิตามิน A นะคะกินเยอะจนเกินไปอาจจะไปสะสมที่ตับนะคะ เกิดปัญหาตับเป็นพิษนะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะรุนแรงนะคะ และอันตรายมากที่สุดก็คือในกลุ่มของสตรีมีครรภ์อันนี้อาจจะทำให้ทารกเนี่ยพิการตั้งแต่กำเนิดได้นะคะอันที่ 2 การทานวิตามินดีที่มากเกินไป อันนี้ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมแคลเซียมมากเกินไปเช่นเดียวกันนะคะ จนเกิดผลึกแคลเซียมไปตกตะกอนที่ไตเกิดนิ่วในไต ผลึกแคลเซียมที่ไปอุดตันบริเวณหลอดเลือดหัวใจนะคะ อันนี้อาจทำให้หัวใจขาดเลือดได้ อันที่ 3 วิตามิน E ตัวช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ แต่กินมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เรามีปัญหาเลือดออกง่าย โดยเฉพาะคนที่กินยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้ว อันนี้ต้องระมัดระวังมากๆ 4 ธาตุเหล็กนะคะ ใช้ในคนที่มีปัญหาเรื่องโลหิตจาง แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาขาดธาตุเหล็ก หรือไม่ได้มีปัญหาเรื่องโลหิตจาง การกินธาตุเหล็กเข้าไปเยอะๆเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะเหล็กเกิน ซึ่งจะไปสะสมที่ตับแล้วก็ตับอ่อนนะเกิดปัญหาในระยะยาวได้อันที่ 6 วิตามิน B6 นะคะ กินมากจนเกินไปเนี่ยจะไปกระทบต่อระบบประสาทส่วนปลายนะคะ อาจจะทำให้มีปัญหาปวดศีรษะ หรือว่าชาปลายมือปลายเท้ารวมไปถึงอาจมีปัญหาอ่อนแรงได้ และอันที่ 7 ก็คือวิตามินซีนะคะ วันหนึ่งไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัม และอย่าลืมว่าดื่มน้ำเปล่าตามเยอะๆนะคะ เพราะว่าวิตามินซีจะไปกลายเป็นออกซาเลตในร่างกาย และเมื่อไหร่ที่ไปจับกับแคลเซียมและตกตะกอนที่ไตเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในไต และสุดท้ายอันที่ 8 ก็คือแคลเซียมนั่นเอง ถ้าเราไม่ได้ขาดแคลเซียมและทานแคลเซียมเสริมอาจจะทำให้แคลเซียมเกิน จนไปตกตะกอนที่ไตเกิดนิ่วในไต หรือไปอุดตันบริเวณหลอดเลือดหัวใจใครที่กำลังใช้วิตามิน 8 อย่างนี้อยู่นะคะ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังและภายใต้การดูแลของแพทย์และเภสัชกรนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วยนะคะ ช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่าย แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ